เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน map Doors Tycoon กันเนาะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาสร้างโรงงานผลิตตัวละครของ Doors กันค่ะปะถ้าอย่างนั้นเราไปสร้างกันเลยดีกว่าเนาะมาแล้วพี่เคมาแล้วมาแล้ว
เค็มเร็วเค็มเร็วเอาอันนี้เหรอ
มาเลยมาแล้วทางนี้ทางนี้
โอ้โหว้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ้อมโรงงานนี้มันสร้างตัวอะไรบ้างกันเนี่ย
โรงงานนี้น่ะเหรอเขาก็สร้างตัวละคร Doors ไงล่ะ ซึ่งตัวละคร Doors ที่เราเห็นเนี่ยเท่าที่ผ่านตาเนี่ย มันก็จะมีเจ้า Lush หรือว่าเจ้า Figure หรือว่าเจ้า Ambush ดี ไอ Screech Jack หรือว่าเซกกันเนาะ
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยมี Backroom ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยดูดิมาทำเงินได้เร็วเหมือนกันนะเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้เงินมาใช้แล้วอ่ะ
โอ้โห ถ้าอย่างนี้เราต้องกลายเป็นมหาเศรษฐีแน่เลยอ้อม
เขาบอกว่ารวยนะรวยเละ
รวยเละเละเทะอย่าบอกใคร
รวยเละเทะ
ถ้ามันออกมาข้างนอกได้เราก็เละเทะเหมือนกันนะ
เราก็ไม่รอดเราก็ตุยเย่ เฮ้ยนี่มีตู้เสื้อผ้าให้เราแอบเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะเมื่อกี้เหมือนพี่เคนเห็นอิโมจิอะไรมาด้วยอะ
อ๋อ อันนั้นของแถมเปล่า ไม่คุ้นนะตัวนั้นน่ะเอ้ยดูดิ Figure เต็มไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ้าฟิกเกอร์น่ากลัวจุง
Figure เขาเป็นบอสตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะอ้าวใครลืมจ่ายค่าไฟ
เฮ้ยไฟดับ
ใครตัดไฟเนี่ย
มันไม่ได้แค่ไฟดับบ้านเรานะอ้อมดับทั้งโลกเลย
อ๋อ ไฟตก ไฟตก ไม่ต้องตกใจ นี่เราทำประตูนิรภัยไว้แล้วล่ะ โอเค แล้วก็ปิดเปิดประตูนิรภัยได้แล้วนะ แล้วก็มาสร้างทางเดินกันต่อดีกว่า
เหมือนจะปลอดภัยเลยนะกระจกยังไม่มีเลย
อันนี้เราต้องปูพื้นกระเบื้องนิดนึงนะ เอาไฟดับอีกแล้วเหรอใครปิดไฟเนี่ย
เฮ้ยดับบ่อยจุง
<laughs> อุ๊ย นี่คืออะไรพี่เคน
อุ้ยเครื่องสร้างกระแสไฟฟ้าไฟจะได้ไม่ดับ
เอ้ย ใครบอกกันเล่า นี่มันเอฟ้เฟกต์กระแสไฟฟ้าต่างหากล่ะ
โอ ยไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อต เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย
ดูดิ ตัวเขามีกระแสไฟฟ้ารอบตัวเลยอ่ะ
แล้วพอเรากลายเป็นปิกาจู
แสดงว่าเรายังมีไฟอยู่ นี่ดูดิ มันมีไอเทมดับให้เราเล่นด้วยนะ
เฮ้ยอะไรอะน่ะ โอ้โหดาบนินจาอุ้ยอย่างเท่อะ
ดับเพลิง
สุดยอดเจอไหนว่าเจอไหนว่ามาชงชิงชงชิงโอ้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 ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
ชวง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 
หน้าทิ่มเลย
เดียเนี่ยพี่เคนไม่ตุยเย่
น่าดิ
นี่เอาดาบเสียบไว้ข้างหลังก็ได้ด้วยแล้วนี่อะไรถังดับเพลิง
เออเอามาทำไมอ้อม
เอ้ยเขามาให้ทำอะไรอะถังดับเพลิงอะ
แปลกจุงเบย
จะมีไฟไหม้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะมีนะ ดูดิ นี่คืออะไรอ๋อลังไม้เก็บของ
อ๋อไว้ส่งออกใช่ไหมจะได้รวย
แล้วเขาจะมีประตูให้เราหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่า The Door เนี่ยเขาต้องมีประตูนะ กับตู้เสื้อผ้าเป็นหลักใช่ไหม
โอ้โหงานเข้าแล้วอ้อมมันออกมากันเต็มเลยดูดิ
อันนี้มีแต่ คิว ซี นะ ผ่านประตูมาแล้วเนี่ย ดูดิ แต่ละตัวนี้ทำเงินได้แบบอุ้มฟู่มากเลยอ่ะเพราะแต่ละตัวนี้ค่าตัวแพงนะเนี่ยดูดิ
ที่หน้ามีราคาบอกด้วยนะรู้หมดเลยตัวไหนแพงตัวไหนถูกเนี่ย
เราชอบมากเลยตัวเนี้ยสควิชนะเพราะว่ามันน่ารักดีนะ figure มันก็สวยดีนะแต่ว่าถ้าเข้าไปในเกมมันจริงๆแล้วก็มันหลอนนะเราต้องไขปริศนาอีกหูยเขาบอกว่าวิ่งได้ไม่กี่ด่านก็ตายแล้วเนี่ย
เห็นเจ้าพวกนี้ที่ไหลตกกระจายทุกทีเลยอะ
โดยเฉพาะเจ้า Black Room เนี่ย
โดยเฉพาะอ้อมอะ
เอ้ยอันนั้นของเขาอ่ะของเขาไม่แปลกกับพี่เคนของเขาธรรมดาธรรมดานะโอ้โหดูดิแต่ละตัวนี้แบบว่าทำเงินให้เรามหาศาลเลยเนี่ย
ไหลมาเทมา
อีกหน่อยแล้วก็จะสร้างเสร็จแล้วล่ะอีกหน่อยนึงนะรออีกนิดนึง
โอ้โหอ้อมดูตังนี่ตังพุ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยดูดิ
เขาบอกว่าช่วงนี้เงินขึ้นเลยนะเห็นเปล่า
ขอยืมหน่อยดิ
อ๋อเงินใน Roblox ใช่เปล่าเงินในเกมใช่ไหมได้เลยพี่เคนไปกดอะไรนะ
อุ้ยมีชั้นบนด้วยเหรอ
ใช่มีหลายชั้นนี่เลยอันต่อไปเป็นสปริงเนาะเอ้ยมันคือสปริงเด้งดึง
สปริงกระโดดสูงยาฮู
เออแต่มันมันติดหัวพี่เคนมันมีเพดานแล้วอ่ะ
<laughs> นี่ต้องไปกระโดดข้างบน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปยังสร้างไม่เสร็จนี่พี่เคนเราขึ้นบันไดไปชั้นสองดีกว่าชั้นสองมีอะไรให้เราสร้างอีกเหรออ๋อสร้างกำแพงสร้างกำแพงแล้วล่ะแล้วก็ต้องสร้างทางเดินต่อใช่ไหม
โอ้โหของเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยของเขาเป็นแบบหลักหมื่นหลักแสนแล้วนะเนี่ยดูดิโอ้ยพี่เคนนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย มีปืนสลิงด้วย <laughs> โอ้ดึงดึงดึงเออโดนดูดไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกันมันมันมันยิงไปถึงไหนเนี่ยเฮ้ย
โอ้ แย่แล้วคุณภาพใช้ไม่ได้อ้อม
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ค่อยได้มาตรฐานสักเท่าไหร่นะแต่ก็พอจะถูๆไทยๆไปได้เนาะ
เออที่ดับเพลิงมันก็เหรอ
ถังดับเพลิงอีกแล้วอ่ะ
มาทำอะไรบ่อยๆเนี่ย
อันนี้คือโต๊ะกับเก้าอี้ใช่เปล่าไว้สำหรับนั่งเล่นใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วถังดับเพลิงมันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
แล้วของกินอยู่ไหนอ่ะ
ของกินเนาะไม่มีอะดิ
โอ้ไม่พี่เคจะอดตายแล้ว
มีแต่อาวุธอะดิตอนเนี้ยโอเคแล้วนี่ล่ะอ๋อลังเก็บของลังไม้เก็บของอีกแล้วอ่ะนี่คือสายพานเราก็จะต้องสร้างสายพานชั้นที่สองต่อ
โอ้โหเราจะรวยกว่านี้อีกอ่ะเนี่ย
จะทำให้เราได้เงินเร็วขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเป็นสองเท่าทวีคูณเลยดูดิหัวหน้าแต่ละตัวนี่เหมือนในเดอะดรอจริงๆนะเนี่ยดูดิ
ดูดิพุ่งมากันใหญ่เลย อีกหน่อยเป็นเศรษฐีแล้วอย่าลืมพี่เคนนะ
นี่พี่เคนดูสักก่อนเห็นเปล่าวิ่งเข้าสายพานอย่างง่ายดายเลยนะว่านอนสอนง่ายมากเลยอ่ะเจ้าพวกดอเนี่ยนี่เลยต้องสร้างอุปกรณ์อัปเกรดต่ออัพเข้าไปมีเท่าไหร่ก็อัพให้หมดจะได้ได้เงินเพิ่มขึ้น
โอ้โหมาจากสองทางเลย
นี่ยังมีอีกชั้นนะยังไม่จบนะวิดูดิ <laughs> วิ่งเข้าไปกันใหญ่เลยเจ้าซิกเนี่ยเข้าบ่อยมากเลยนะไปแล้วเจ้าซิกไปอย่างว่องเลยดูดิ <laughs> นี่ไปแล้วไปแล้วเข้าล่างไปแล้วนั่นอะไรอย่างนั้นเข้าไปเยอะๆนะดูดิค่าตัวมันแพงขึ้นเลยเนี่ยเห็นเป้า
อุ้ยอะไรอะนะ
ต่อไปก็นี่เลยเอฟเฟกต์อีกแบบนึงเอฟเฟกต์กระแสไฟฟ้านะ
โอ้โหช็อตช็อตช็อต ช็อตอีกแล้ว
เอฟเฟกต์ไฟฟ้าแต่ว่าเป็นสีฟ้าเนาะตอนแรกมันเป็นสีขาวเนาะแล้วก็ตอนนี้เป็นสีฟ้านะวิมียายาอะไรหรอเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอ้าว
ยาเปลี่ยนสี
โอ้ไม่เอาก็เป็นมนุษย์ม่วงมาแล้วก็เป็นฐานน้อยไปแล้วเนี่ย
ทำไมถึงเป็นสีม่วงทั้งตัวเลยเนี่ยเราไปตกบ่อสีม่วงที่ไหนมาเนี่ย ดูดิม่วงอือเลยอ่ะไม่เป็นไรนี่เลย item มันต่อไปเขาบอกว่ามันคือถุงมือทานอสใช่เปล่า
โอ้โห Infinity Gauntlet ยังมา นี่นะนี่นะว้าวกระเด็นเลย
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนแล้วไหนเม็ดอัญมณีอ่ะ
อันนี้เวอร์ชันยังไม่ได้ใส่นะ
อ๋อเวอร์ชันยังไม่ได้ใส่เอาเดี๋ยวเอ้ยเอามาตบเล่นๆนะ โอเคเราสร้างกำแพงกระจกต่อนะคะฝาผนังเป็นกระจกล้อมรอบทั้งหมดเลยเนาะ
แถวนี้ชั้นที่สองก็เสร็จแล้ว
นี่ก็ราคาแพงเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วชั้นต่อไปมีอะไรให้เล่นน่ะ
บันไดชั้นต่อไปไงชั้นที่สาม
ไหนดูดี
สร้างกำแพงก่อนเลยว่าตกลงไปนะนี่ละนี่ก็คือสายพานอีกแล้ว
โอ้โหอะไรจะรวยขนาดนี้เนี่ยแค่นี้ยังรวยไม่พอเหรอ
ยังไม่พอเพราะว่าของมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆไงดูดิไหลมาเทมาอย่างแล้วเนี่ยมีเลยอุปกรณ์ปั๊มเงินของเราปั๊มเข้าไปปั๊มเข้าไป
โอ้โห
ยังไม่พอนะ
แล้วถ้าแถวนี้ยังแพงขนาดนี้กว่าจะอันสุดท้ายไม่อันละเป็นล้านเหรอเนี่ย
น่าจะเป็นล้านนะพี่เคน
โอ้ไม่แค่คิดก็หัวล้านแล้ว
แค่คิดก็ผมร่วงแล้ว <laughs> นี่เลยพี่เคนอุปกรณ์อัปเกรดอัพเข้าไปอัพเพิ่มอีกยังได้อีกยาวไปยาวไป
เงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้น
นี่เลยเข้าลังเห็นเห็นโอ้ส่งออกแบบใช้ได้เลยอ่ะดูดิ
ว้าสุดยอด
ส่งออกราคาดีนะเนี่ยดูดิ <laughs> ไหลเป็นสายพานแบบไม่มีกระตุกกระตักเลยนะแสดงว่า คิว ซี เขาดีนะเนี่ยไม่สะดุดเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวปล่อยให้มันทำงานไปต่อนะแล้วเราก็รอเก็บเงินอย่างเดียวเลยโอเคปูกระเบื้องทางเดินต่อเนาะอุ้ยซื้อรัวๆก่อนอันนี้ก็เหมือนเดิมอะข้างล่างอะนะ
เฮ้ยกล่องมาอีกแล้ว เอ้าเอ้าหัวล้าน
เฮ้ยนี่เขาให้ถอดวิกออกต่างหากเล่าแล้วก็มันก็จะมีพวกแบบหมวกให้เราใส่เนาะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอุ้ยหล่อเลย
อันนี้เคยใส่แล้วไม่ใช่หรอมีหูฟังกับหมวกเนาะอันนี้ก็เคยใส่แล้วนะ
มีหมวกมาพิลลี่ด้วย
ไอ้นี่สวยดีเดี๋ยวดิอันนี้ล่ะเอ้ยนี่ผ้าปิดปากเหรอนี่วิกผม
เฮ้ยกลายเป็นโจรไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกัน
วิกผมเรนโบว์
โอ้โหนี่มันสองอะไรอ้าวด้วยตาแทบหลุด
อ๋อสีเจ็บมากเลยพี่เคนี่คือเคียวใช่เปล่า
ฮะอุ้ยเขียวยมทูตนี่นะชวิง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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นของมีคม <laughs> เฮ้ยแต่มันไม่เห็นมีเอฟเฟกต์เลยนะแต่ว่าฟันก็เจ็บอยู่นะอ๋ออ๋อ
เฮ้ยน่าอะไรอ้าว โอ้โหเกิดอะไรขึ้นอ่ะว้า
อ๋อร่างสลาย
เอากลายเป็นพายุหมุนไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนี่มันคืออย่างแหวะ
โอ้ยไม่กล้าใช้บ้างเลย
อันนี้คือการสลายร่างใช่ปะเนี่ย
โอ้ไม่รักก่อยนะ
อันนี้ร่างจะแยกกันออกมาแล้ว <laughs> โอเคแล้วก็อันนี้เป็น jetpack เนาะเป็น jetpack ที่ลอยได้หรือเปล่าอ๋อบินได้
โอ้โหหน้าตาไม่ค่อยปลอดภัยเลยอ้าว
เกือบจะบินได้
ลงมาแล้วเหรอทำไมมาไวจุง
เออเครื่องไม่แรงพอ
อ้าวหนักไปหรือเปล่า
อ๋อน่าดีสงสัยจะหนักไปนะนี่ทำกำแพงเพิ่มดีกว่านี่แล้วก็ทำเพดานปิดอีกชั้นหนึ่งเพิ่มหลอดไฟด้วยเป็นไงล่ะพี่เคนแพงพอเปล่านี่เอาทั้งหมดเนื้อหมดตัวนะเนี่ย
อือหือแค่เห็นก็น้ำตาจะร่วงแล้วเนี่ย
อ้าวมีอีกชั้นหนึ่งเหรอ
ยังมีอีกเหรอไหนไปดูดี
แน่นอนเลยมันต้องเป็นแบบว่าสายพานปั๊มเงินอีกแน่ๆเลยอ่ะนี่สร้างระเบียงทางเดินก่อนอ๋อเยอะแยะเลยอ่ะสร้างอะไรกันดีเนี่ย
เอ้ยไฟดับอีกแล้ว
นี่นี่ซื้อกล่องก่อนเลยนี่กล่องไม้เก็บของแล้วก็อันนี้คือหยัง
เฮ้ยอะไรนะ
มันคืออะไรหรอ
มันคือเอฟเฟกต์ลมชวิงชวิงไงล่ะ
อ๋อเอฟเฟกต์ชวิงอ่ะเวลาวิ่งใช่ไหม
โอ้สวยดีเหมือนกันนะ
อันนี้ก็จะเป็นสีดำมาเนาะเออมีสองสีก็สวยดีนะเป็นสอง layer เนาะ
นะชวิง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 
เวียนหัวเยอะเนี่ยดูดิ <laughs> มาทางฝั่งนี้บ้างดีกว่า ทางฝั่งนี้อ๋อเปลี่ยนหน้าได้
เอาเฮ้ยหัวใคร อ๋อที่เปลี่ยนหน้าแต่ว่าเราใส่หน้าพิเศษมามันเลยเปลี่ยนไม่ได้ดิ
ใช่ใช่แต่จริงๆมันเปลี่ยนได้นะ
ของเรามันกระพริบตาได้นะแต่แบบนี้มันบ้ากันมันไม่ยอมกระพริบตาอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ใช่แบบนี้แล้วไม่กระพริบตาอีกแล้วมันบั๊กอะเนาะถังดับเพลิงก็มา มาอีกแล้วถังดับเพลิงเนี่ยมีทุกชั้นนะ
มาทุกชั้นเลยนะไม่ต้องกลัวไฟไหม้นะ
เออเขารณรงค์ให้พกไว้เหรอ อันนี้คือแบบว่าเคลียร์วิกผมใช่เปล่า แล้วก็สร้างหมวกขึ้นมา มันคือแว่นตา
โอ้โห แมทริกมาเอง
แว่นตากันแดดแล้วก็ <laughs> มงกุฎราชา
นี่มันทรงอะไรบ้างวะเนี่ย
อ๋อ มีหมวกหลายใบเนี่ย บางอันเราก็เคยใส่บ้างแล้วเนาะ
มาครบทุกสีเลยนะ
มาทุกสีอ่ะดูดิ มีทั้งสีทอง สีเงิน แล้วก็สีเพชรด้วยอ่ะ
ย้ำแมว
ไม่ได้ย้อมแมว มันก็คล้ายๆกันอยู่ มันก็คือๆกันอยู่นั่นแหละ นี่พี่เคน มาสร้างต่อดีกว่า
เฮ้ยอะไรนะโอ้โหเบลเลอร์เลย
ทางจะต้องซื้อเลยดิ เฮ้ยปืน
โอ้โหปืนระเบิดเหรอเอออย่ายิงมานี่เหรออ้าวเฮ้ย
อ๋อ อ๋อปืนบาซูก้าอ๋อ
อ้าวทำไมคนยิงลงไปเอง <laughs> ลงไปทำอะไรอ้าว
เล่นเองเจ็บเองไม่ต้องใช้ stand-in นั่นเนี่ย
ขึ้นมาแล้ว
ปืนมันแรงไปหรือเปล่าอ่ะ มาอันนี้ดีกว่า อันนี้คือมอเตอร์ไซค์เหรอ
โอ้โหมอเตอร์ไซค์จากเรื่องคลัมนี่นะ
เฮ้ยดูด
เฮ้ยเครื่องมันแริงมากนะเขาบอก
บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์หวันหวันหวัน
โอ้โหหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้ว
มันมันมัน <laughs> เวียนหัวเองเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงเวียนหัวไหม
เล่นเองก็เวียนหัวเองเนาะ นี่พรม rainbow
โอ้โหพรหมวิเศษก็มา
ไหนดูดิเฮ้ยมันบินได้บินได้เฮ้ยเฮ้ยมันบินได้ใช้ได้อยู่พี่เคนของเดิมของเดิม
อันนี้ไม่ได้นั่งนานแล้วนะ อุ้ยอะไรอ่ะ
และนี่คือกระแสไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ
โอ้โห ช้อนอีกแล้ว
แต่ว่าออร่าเป็นออกสีม่วงๆนะ สีม่วงอ่อนนะเนาะ
มาโดนชั้นไหนเปล่า
ไม่เป็นไรพี่เคนแค่นี้ก็ไฟแรงจะแย่อยู่แล้ว นี่เลย
เฮ้ย ชุดอะไรอ่ะ
นี่คือชุด skin ของโจรเหรอ
เอาเราจะไปปล้นใครนะเนี่ย
มันคือชุด skin ของใครอะจริงๆหน้าตาต้องเปลี่ยนเป็นแบบนั้นนะ แต่เผอิญว่าเราใส่หน้านี้มามันก็เลยไม่เปลี่ยนหน้าให้นะ
ชุดเหมือนไคโลเรนใน Star Wars เลยดูดิ
ใช่แต่ว่าหน้าเขาไม่ใช่พี่เคน หน้าเขาเยเก้มากเลยอะ
<laughs> คล้ายๆอยู่คล้ายๆอยู่ ถ้าใส่หน้ากากจะดูไม่ออกก็ได้นะ
หน้าเขาท่าทางจะมึนงงมากเลยนะ แล้วก็อืมสร้างตรงไหนต่อดีล่ะ ตรงนี้ละกัน
อุ้ยตู้ปลาควาเรียม
อุ้ย ตู้ปลานีโม่
อุ้ยสวยจุงเบยว่าอยากได้อย่างนี้ที่บ้านจุง
แต่ว่าน้องไม่ขยับเลยอ่ะ น้องไม่หายใจแล้ว
เอาเฮ้ย
เฮ้ย นี่ คิงแคท
นี่มันอะไรกันแล้วเนี่ยญาติแบ็กกี้เหรอ
<laughs> นี่ โอ้โห ดูสิ
โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย
น้องมาใส่ชุดทักซิโด้
ว้า
อืม
โมนาลิซา
อันนี้แบบชัดเลยพี่เคน
ตกใจถ้าตกเก้าอี้เมื่อกี้
เป็นเวอร์ชัน Roblox เลยนะดูดิ <laughs> ยิ้มมาเลยอ่ะ นี่เราสร้างกำแพงเพิ่มแล้วกันเนาะจะเสร็จแล้วนะ
เพดานแล้วเชียว
นี่สร้างเพดานกระหลอดไฟไว้แล้ว
ในสุดโรงงานของเราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย
โรงงานเสร็จแล้วใช่เปล่า เงินยังเหลืออยู่เลยนะ
โอ้โหตัวนี้อ้าวเป็นคนรวยสุดในเซิร์ฟเลย
<laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็สร้าง Doors Tycoon ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ tycoon น่ารักน่ารักแบบนี้เราก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Roblox กันไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
งั้นวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย